เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน การออกหาอาหารของค้างคาวในตอนกลางคืนนะครับ โดยส่งคลื่นเหนือเสียง แล้วรับคลื่นที่สะท้อนกลับสถานการณ์นี้เกิดปรากฏการณ์ดอปเปลอร์หรือไม่นะครับ ก็คือเหตุการณ์ก็คืออย่างนี้นะ สมมติมีค้างคาว ค้างคาวเนี่ยเวลาออกหาเหยื่อเนี่ยก็จะทำได้โดยการปล่อยคลื่นเสียงออกไปนะคลื่นเหนือเสียงนะครับไปปล่อยคลื่นเหนือเสียงออกไป นะครับ ก็คือเป็นคลื่นที่ความถี่มากกว่าความถี่ ที่อยู่ในช่วงที่หูได้ยินนะครับ แล้วก็คลื่นอันนี้ก็จะสะท้อนกลับนะค้างคาวก็เอาคลื่นเหนือเสียงที่สะท้อนกลับเนี่ยไปประมวลผลแล้วก็หาตำแหน่งของเหยื่อ นี้คำถามก็คือว่าเหตุการณ์นี้เกิดปรากฏการณ์ดอปเปลอร์หรือไม่นะครับคำตอบง่ายๆเลยก็คือเกิดปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ครับนะเกิดปรากฏ เกิดปรากฏการณ์ ดอปเปลอร์ เกิดเพราะอะไรครับ เพราะ นะครับสถานการณ์นี้คือแหล่งกำเนิดเสียง และผู้สังเกตนะครับมีการเคลื่อนที่สัมพัทธ์กันนะเพราะมีการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ สัมพัทธ์กัน ระหว่าง แหล่งกำเนิดเสียง และ ผู้ สังเกต เออ นะครับก็คือปรากฏการณ์ดอปเปลอร์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อผู้สังเกตและแหล่งกำเนิดเสียงมีการเคลื่อนที่สัมพัทธ์กัน คำว่าเคลื่อนที่สัมพัทธ์คือยังไงครับก็อาจจะผู้ผู้สังเกตอยู่นิ่งแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ หรือ แหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่อ่าอ่าหรือแหล่งกำเนิดเสียงเสียงอยู่นิ่งและผู้สังเกตเคลื่อนที่หรืออาจจะเคลื่อนที่ทั้งคู่นั้นกรณีนี้ ค้างคาวกับเหยื่อเนี่ย นะอันไหนจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงอันไหนจะเป็นผู้สังเกตก็แล้วแต่บริบทแหละนะว่ามันมีคลื่นสะท้อนมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่โดยสรุปก็คือว่าทั้งสองสิ่งนี้กำลังเคลื่อนที่สัมผัสกันนะครับเออก็เลยอ่าหรือเหยื่ออาจจะอยู่นิ่งๆก็ได้นะค้างคาวเคลื่อนที่นะก็เกิดเป็นการเคลื่อนที่สัมผัสเช่นกัน นะครับก็เลยจะเกิดปรากฏการณ์ดอปเปลอร์แน่ๆนะครับโอเคนะ